JRR นะครับผมวันนี้กำลังจะไปทำงานนะครับผม เป็นช่วงเวลาที่เราต้องเดินทางไประหว่างราชพฤกษ์ไปทางเทิดไทยนะครับ ก็จะใช้เส้นทางเนี้ยในการไปหาลูกค้านะครับ รอบนี้ก็จะทำเป็นคลิปสไตล์ที่ใช้มุมกล้องที่เป็นแบบมือถือนะครับ จะได้ทำให้ใครๆที่ดูจะได้ไม่ต้องคอยกลับมือถือแล้วก็นั่งดูนะครับผมจะทำให้เออเราเนี่ยดูผ่านมือถือแล้วก็ถือตรงๆดูได้เลยนะครับผมเหมือนดู TikTok นะครับผมแต่ว่าเป็นคลิปที่ยาวขึ้นนะครับผม รอบนี้มากับสายคล้องคอตัวใหม่นะครับผมเป็นของ Ulanzi นะครับผมซึ่งเป็นสายคล้องคอที่แบบว่าเราก็เองก็ไม่เคยใช้รอบนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ได้ลองมาทดสอบและก่อนใช้งานจริงๆในการขับขี่นะครับผมจิตเองก็ไม่ได้ทำคลิปยาวๆแบบนี้มานานนะครับส่วนมากจะไปทำเดี๋ยวนี้เน้นไปทำคลิปที่เป็นแบบสไตล์ที่เป็นคลิป short มากกว่านะครับ ก็จะคลิปยาวก็จะมีบ้างมาลงให้เห็นในการขับขี่แบบนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็ได้มาลองทดสอบสินค้าไปในตัวด้วยนะ ทดสอบการใช้งานต่างๆนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะครับผม ซึ่งมันก็ได้วิวที่รู้สึกว่าเราไม่เคยได้ใช้งานเนาะ แต่ก่อนนะอยากได้มุมนี้มากๆ เพราะตอนนั้นเนี่ยเรามีเอ่อเรื่องของมุมกล้องที่ไม่ค่อยพร้อมนะครับผม เนื่องจากบางทีเราไม่อยากจะติดสายคล้องกับหมวกกันน็อกแล้วนะครับผม เราก็พยายามจะหาทางในการแก้ไขปัญหาให้ได้มุมที่สามารถที่จะเห็นตอนเราขับขี่ด้วย เห็นวิวถนนด้วยนะครับผม แล้วก็ได้เห็น activity ต่างๆนะครับ ก็จะมีมุมเนี้ยซึ่งเป็นมุมสายคล้องคอเข้ามา ตอนนี้เราสามารถพร้อมแล้วที่จะนำเสนอแล้วก็ถ่ายทอดผ่านใช้คล้องคออุปกรณ์สายคล้องคอตัวนี้นะครับผม แล้วก็มาถ่ายทอดผ่านกล้องนะครับ ก็เรียกว่ารอบนี้เรียกว่า work มากๆ ได้ใช้แล้วรู้สึกประทับใจมากๆนะครับผม แล้วก็ไม่เมื่อยคอแล้ว อาจจะไปเมื่อยเมื่อยคอตรงจุดอื่นคือตำแหน่งหัวไหล่ลงไปนะครับ เพราะว่ามันเป็นการคล้องคอเนาะแล้วคล้องกล้องลงไปด้วยนะครับผม แต่เรียกว่าที่หน้าหมวกเราจะขยับคอได้อย่างเต็มที่และ เพราะว่าเราไม่ต้องพะวงว่าใครดูแล้วจะแบบรู้สึกปวดหัวหรือเวียนหัวนะครับผม เพราะว่ามันไม่ได้ขยับไปตามขณะที่หัวเราขณะขยับไปด้วยนะครับ ซึ่งจิตเองก็หวังว่าจะทำให้ใครๆก็ดูแล้วไม่ปวดหัวนะครับผม หรือใครที่มีอาการเมาเนี่ยก็จะทำให้ช่วยลดอาการภาวะแบบนี้ได้ดีนะครับผม หรือถ้าใครมีคำแนะนำอะไรก็สามารถที่จะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้กับจิตด้วยนะครับผม อันนี้ต้องบอกนะครับว่าช่องนี้เป็นช่องใหม่แล้วนะครับผม เพราะว่าช่องเก่าเราที่ว่ามีผู้ติดตามครบห้าร้อยนะครับผม ตอนนี้ได้ปลิวไปแล้ว แต่มันปลิวแบบงงๆ คือจิตไม่สามารถเข้าไปข้างหลังในการดำเนินการเบื้องหลังได้แหละ การ control คลิปสตูดิโอต่างๆ YouTube Studio ด้านหลังเราไม่สามารถ control ได้แล้วนะครับ แล้วก็แต่ยังช่องอ่ะยังอยู่ ซึ่งแปลกใจไหม ช่องอ่ะยังอยู่ได้ แต่ก็อยู่แบบแบบค้างๆแบบนั้นแหละครับผม ก็คือว่าไม่มีการอัปเดตอะไรอีกแล้วนะครับผม ซึ่งก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆนะครับผมที่ผ่านเข้ามาแล้วมาเห็นนะครับผมก็อยากจะให้กลับมา follow ช่องนี้นะครับผมเป็นช่อง ช่องหลักนะปัจจุบันนี้นะผมก็เลยทำการเปลี่ยนชื่อช่องมาด้วยว่าเป็น JRR นะครับผมจะทำให้ คนที่เข้าผ่านเข้าหูเข้าตาเข้ามานะครับผมจะได้ จำกันง่ายมากขึ้นก็มีแค่สามพยางค์นะครับผมเป็น JRR หรือมาจากว่า JidRidRider นั่นเองนะครับผมก็คือมาจากช่องผู้ชายตัวเล็กนั่นเองนะครับผมที่ขี่ซูนะครับเราเป็นผู้ชายที่ ตัวเล็กมากนะครับ แล้ววันนี้ก็เลยกลับมาลองทำสไตล์เป็น motovlog นะครับ ช่วงที่เราได้ เอารถออกมาใช้งานนะครับผมไลฟ์สไตล์ต่างๆในการทำงานนะครับแล้วก็ไปหาลูกค้าขี่ออกทริป มีลงสนามบ้างประปรายนะครับผมก็จะเป็น activity สไตล์นี้อยู่แล้วนะผมแล้วก็ยังคงคอนเซปต์ในการให้ความรู้เหมือนเดิมนะครับซึ่งพยายามที่จะ พยายามพัฒนาแล้วก็อัปเดตให้ได้ ความรู้ใหม่ๆเพิ่มเติมไม่มากก็น้อยนะครับผมแต่ว่า ด้วยผลการตอบรับออกมาเราก็จะจะพยายามทำต่อไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงนี้จิตก็ ก็พยายามทำเรื่อยๆนะครับผมพยายามที่จะอัดคลิปหรืออะไรมากขึ้นแล้วก็ พยายามขี่ออกไปมากขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆเข้ามาเสริมบ้างนะครับผมเรื่องแบบเป็น activity อื่นนอกจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์ นอกเหนือจากนั้นก็มีการแบบไปร้านกาแฟนะครับผมซึ่งใครก็เดิมๆก็จะติดตามก็จะรู้แล้วว่าจิ๊ดเป็นคนชอบดื่มกาแฟเป็นหลักอยู่แล้วนะครับผมก็จะเข้าไปทางร้านคาเฟ่ร้านกาแฟที่เป็น coffee shop ที่ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เป็นจะแบบว่า จะไม่ใช่ specialty อย่างเดียวนะครับก็จะเป็นร้าน coffee shop หรือร้าน coffee ลับต่างๆที่เรียกว่า อาจจะมีแบบร้านอาหารบ้างประปรายนะครับผมแบบแนะนำนะครับเพราะว่าไหนๆเราก็ได้ออกไปเดินทางแล้วเนี่ย เราได้ทำคลิปในการขับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเพราะเราใช้มอเตอร์ไซค์เป็นส่วนหนึ่งกับชีวิตประจำวันของเราเลยเนี่ยมันเหมือนเป็นปัจจัย เพิ่มนอกจากปัจจัยสี่แล้วอ่ะมันมันเป็นปัจจัยที่ห้า หก เจ็ด แปดไปแล้วนะครับณตอนนี้นะที่จิตแบบคือตอนนี้ก็เหมือนกับ มีมอเตอร์ไซค์ก็เหมือนมีขาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผมเวลาเราเดินทางไปไหนเนี่ยจิตก็เรียกว่าตอนนี้ก็ต้องใช้มอเตอร์ไซค์เต็มรูปแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในการเดินทางการทำงานนะครับผมหรือไม่ก็การเดินทางไกลๆนะครับผมไปออกทริปนะครับ ซึ่งตอนนี้จิตยังติดกับโปรเจกต์ตอนนี้คือจิตมีเรียนนะครับผมเนื่องจากว่าเราทำงานเจ็ดวันหกวันนะครับผมจันทร์ถึงเสาร์นะครับแล้วก็มีวันอาทิตย์เนี่ยที่จะเป็นวันหยุดของเราส่วนมาก ก็จะมีคอนเทนต์เป็น Sunday Ride เมื่อ Sunday Ride เมื่อสมัยก่อนเนาะก็จะมีแบบ ขี่ไปกินกาแฟดื่มกาแฟไปหาพี่ๆนะครับผมที่อยู่ในวงการชาวชาวสองล้อต่างๆนะครับผม หรือว่า อาจจะไปเที่ยวทางไกล one day trip เหมือนกันนะผมเรื่องใส่ Sunday Ride ของจินเนี่ยจะเป็นร้านกาแฟโดยเฉพาะเลยแล้วก็แบบอาจจะมี one day trip บ้างไปเขาใหญ่นะครับผมไป ศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ไปนู่นไปนี่นะครับผมไปตามแต่ละจังหวัดใกล้ๆนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจิตติด เรียนนะครับผมมีเรียนวันอาทิตย์ด้วยทำให้ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปยาวๆหรือว่าได้มาตัดคลิปลงแบบยาวๆแบบนี้มากนะครับผมก็เลยทำให้ช่วงนี้ถ้ามีเวลาก็จะพยายาม ทำกลับมาทำให้มากขึ้นกลับมาทำให้ช่องเราเติบโตไปเหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าช่องเก่าปลิวไปแล้วนะครับผมเสียดายมากๆแต่ว่า ก็พูดแล้วยิ่งพูดแล้วคิดถึงนะครับผมเพราะว่าคิดถึงช่องนั้นมากๆนะผมมีผลงานที่แบบเราลองผิดลองถูกต่างๆมาเนี่ยแล้วผ่านกันมานานนะครับผมเรียกว่าใช้เวลากับการปั้นช่องนะครับผมแบบ แบบไม่ได้ไปเรียนที่ไหนเลยแล้วก็ทำตามความรู้สึกที่เรารู้สึกอยากจะถ่ายทอดมาตามความรู้สึกของเราจริงๆนะครับผมอยากจะมีเป็นจุดประสงค์ในการที่แบบว่าผู้ที่ใช้ขับขี่รถสองล้อเนี่ยหรือมอเตอร์ไซค์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะรถเล็กมินิไบค์บิ๊กไบค์สกูตเตอร์บิ๊กสกูตเตอร์ต่างๆนะครับผมได้ความรู้แล้วก็ นำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องหมวกกันน็อกการ safety การขับขี่ต่างๆนะผมยังไงจิตก็ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับความ safety เป็นหลักนะครับผมบางทีจิตอาจจะขี่ไม่ได้แบบ ตรงตรงตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละอันนี้ต้องเข้าใจว่าบางทีเราก็ต้องประยุกต์นะครับผมประยุกต์ใช้ยังไงก็ต้องขออภัยในในการที่เราไปอาจจะไปขี่รบกวนใครๆก็ได้ต้องอันนี้ต้องกราบขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็เลยอยากจะชี้แจงประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่เป็นคลิปยาวสำหรับช่องใหม่ช่องนี้นะครับผมซึ่งจิ๊ดก็เลยแบบว่า ได้อัปเกรดนะครับผมจากสมัยก่อนตอนนั้นเราเริ่มเนี่ยมันแบบ ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็แบบเริ่มฝึกฝนเริ่มทำลองเรียนรู้ดูลองผิดลองถูกดูนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวอุปกรณ์ตัวกล้องต่างๆนะครับผมไปจนถึงเนี่ย จนที่เราเริ่ม เออขอบคุณช่อง YouTube ช่องนั้นมากๆนะผมที่ว่า ทำให้มีจิตในวันนี้นะครับผมทำให้เรามีอุปกรณ์ดีๆมีอุปกรณ์ support ต่างๆในการถ่ายทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับผมมีข้อมูลในการที่เราได้ประสบการณ์หลายๆอย่างจากช่องเดิมมากๆนะครับผม ซึ่งณตอนนี้คือจิ๊ดแบบ พอพูดก็คือแอบเสียดายคลิปเก่าๆดีกว่าเพราะว่ามันจะกลับไปย้อนดูไม่ได้อีกแล้วอะไรแบบนี้ผมต่อให้ช่องนั้นดูได้ก็จริงแต่ว่า แบบจะตอบคอมเมนต์อะไรใครก็คือตอบไม่ได้เลยเป็นที่น่าเสียดายมากๆซึ่งแบบมีพี่ๆบางคนเขาก็มาถามนะครับผมว่าแบบอุปกรณ์ชิ้นนี้สามารถใส่อะไรยังไงมีปัญหาอะไรไหมในการใช้งานนะผมซึ่งเราก็เลยรู้สึกแบบว่าเออมันเสียดายเราเราตอบคอมเมนต์ไม่ได้แล้วอะไรแบบนี้ครับผม ก็เลยจะมาทำช่องนี้นะครับผมเพื่อให้พี่ๆน้องๆที่ยังยังอยู่ช่องเก่าแล้วยังเห็นยังอยากมาติดตามอยู่ก็รบกวนกลับมา follow กันด้วยนะครับผมอันนี้เป็นช่อง ช่องหลักไปแล้วนะครับผมตอนนี้ก็คือแทนช่องนั้นไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมทำให้ตอนเนี้ยจีก็จะมาอัปเดตในช่องนี้แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับว่าช่องนั้นจะเป็นช่องช่องปลอมหรือเป็นช่องอะไรนะผมก็คือเป็นช่องของช่องของเราเหมือนเดิมนะครับแต่แค่ว่าณตอนนี้เนี่ยช่องช่องนี้คือเป็นช่องเมนของเราไปแล้วนะครับผม ก็อาจจะแบบ พูดยาวๆหน่อยเพราะว่าในเมื่อคลิปมันยาวมากเนาะ เราก็อยากจะแบบ ได้ลงทีเดียวแล้วก็เลยได้อัดแบบเรียวๆเลยนะอันนี้ก็เป็นการพากย์เสียงแบบ no script เลยเราก็แบบอยากจะพูดคุยกับพี่ๆน้องๆนะครับผมหรือผู้ติดตามมาใหม่นะตอนนี้ทั้งหมดเท่าไหร่เออ ขออนุญาตเช็คก่อน จำไม่ได้แล้วตอนนี้ ตอนนี้ทั้งหมด ยี่สิบหก ท่านนะครับผมสำหรับผู้ติดตามใหม่ในช่องนี้นะครับผมสำหรับยินดีต้อนรับสู่ช่อง JRR หรือว่า JidRidRider นะครับผมเป็นผู้ชายที่ชื่อจิตนะครับผมคอนเซ็ปต์ก็คือตัวเล็กนั่นเองนะครับผมแล้วก็ขี่ซู ซูซูกินะครับผมสีน้ำเงินหมวกชาร์กสีดำนะครับผมตอนนี้ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์แบบนี้เลยนะครับผมเรียกว่าถ้าพี่ท่านใดใครเคยเจอก็สามารถยกมือทักทายกันได้นะครับแต่อย่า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 ด่าพ่อกันนะผมล้อเล่นล้อเล่นนะครับผม <laughs> ก็คุยกันได้ปรึกษากันได้นะผมแล้วก็มีอะไรนะครับผมสามารถสอบถามกันได้เลยนะครับผมใต้คอมเมนต์หรือว่าในช่อง TikTok อะไรก็ได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook นะครับผมสามารถ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมยินดีตอบคำถามนะครับได้หมดเลยนะผมไม่ว่าใครจะแบบมีปัญหาด้านการขับขี่การใช้งานรถนะครับผมหรือว่าปรึกษาเรื่องรถเนี่ยก็สามารถที่จะมาพูดคุยกันได้นะครับผมจิตยินดีแลกข้อมูลแล้วก็ให้ข้อมูลได้อย่างเต็มที่หรือว่าใครนะครับ อยากจะทำช่อง YouTube ไม่มีอุปกรณ์อยากจะให้แนะนำนะครับจิตก็สามารถแนะนำให้ได้ไม่ว่าจะเป็นสาย motovlog เลยหรือจะเป็นสายไหนๆก็ได้ถามปรึกษาจิตจิตยินดีถ้าจิตมีความรู้จิตมีข้อมูลจิตยินดี แชร์ให้หมดเลยนะครับผมแบบเรียกว่าเรามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้เลยนะครับจิตยินดีมากๆที่จะให้ข้อมูลนะครับผม ไม่มีกักไม่มีการแบบเปิดคอร์สสอนทั้งนั้นเรายินดีแจกฟรีๆเลยครับผม ซึ่งหลังๆจิตก็อยู่เบื้องหลังหลายๆช่องอยู่เหมือนกันนะครับผมซึ่งเราไม่เปิดเผยข้อมูลนะครับผมเพราะว่าเราก็จะไม่ได้พูดนะครับซึ่งจิตอยู่ในเบื้องหลังหลายๆช่อง ของพี่ๆแต่ละคนเหมือนกันนะผมแต่แค่ว่าเรา ดูแลเบื้องหลังนั่นเองไม่ได้ออกสื่อออกหน้าอะไรนะครับผมเราก็ยินดีที่จะ support นะครับผมช่วยเหลือให้คำปรึกษาต่างๆนะครับผม เรียกว่าปรึกษาได้อะไรได้เราก็ยินดีให้ข้อมูลนะครับอย่างเต็มที่ ราคาก็อาจจะมีบ้างปะปายอย่ายกเว้นว่าณปัจจุบันนี้มันมีการปรับเปลี่ยนราคาไปแล้วในบางจุดก็อาจจะต้อง ไปดูหน้างานนะครับผมแต่ว่าจิตมีข้อมูลแน่นอนในการที่จะ สมมุติว่ายกตัวอย่างแล้วกันนะครับว่าใครอยากต้องการอยากได้หมวก งบเท่านี้ประมาณไม่เกินหมื่น อยากได้แบรนด์ไหน ใช้ลักษณะตอบโจทย์ในการใช้งานแบบไหนในสนามในการเดินทางไกล เน้นขับขี่ในเมืองอะไรแบบนี้ หรือเป็นอุปกรณ์ safety ต่างๆในราคางบไม่เกินกี่หมื่นกี่หมื่นหรือไม่เกินพัน เราควรใช้แบรนด์ไหนดีโอเคไหมหลักร้อยแบบนี้เปรียบเทียบกันโอเคไหมแบบนี้จิตยินดีให้ข้อมูลนะครับผมไม่ว่าจะเรื่อง safe อุปกรณ์ safety รถนะครับผมหรือว่าจะอุปกรณ์ต่างๆกล้องเกิ้งอะไรต่างๆ เอ็น ดี filter อะไรต่างๆนะครับผมมี accessory ต่างๆนะครับสามารถปรึกษาจิตได้เลยนะครับผมจิตยินดีให้ข้อมูลนะครับผมมาคุยกันมาแลกเปลี่ยนข้อมูลมาแชร์มาสร้าง community ดีๆต่อชาวสองล้อกันด้วยกันนะครับผมอ่าเรามา ร่วมกันทำให้ช่อง YouTube มีข้อมูลหลากหลายให้มากขึ้นบางคนอาจจะต้องการข้อมูลแต่ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนได้ก็ถ้าที่ช่องนี้ของจิตมันมีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับผมนึกถึงกันด้วยนะครับแล้วก็ มาพูดคุยมาสอบถามกันได้เลยจิตยินดี แลกเปลี่ยนข้อมูลให้แน่นอนนะครับผมตอนนี้เราก็เสร็จจากร้านแรกกันแล้วกำลังจะไปร้านที่สองนะครับและร้านที่สองเนี่ยก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลกันมากนะครับผมในโซน ของจากเมื่อกี้เทิดไทยเทิดไทยมา เส้นปิ่นเกล้านะครับจากเส้นปิ่นเกล้าเราก็จะมาทางโซนจรัญและเป็นร้าน ที่จิตต้องทำงานหาลูกค้านะผมก็จะมาประมาณณวันนั้นเนี่ยมาประมาณทั้งหมดสี่ร้านนะครับผม แต่ว่าอีกร้านหนึ่งพอดีไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่า พอดีติดหาลูกค้าพอดีลูกค้ามาเจอจ่อหลังกันพอดีแล้วผมก็เลยทำให้เราไม่ได้ถ่ายทำอะไรมากนะครับผมแล้วก็ทางร้านเขาไม่ได้อนุญาตให้เราถ่ายทำนะครับผมจิ๊กก็เลยไม่ได้ถ่ายโอเคไม่เป็นไร เราก็เลยมาถ่ายตอนขณะที่เราขับขี่นั่นแหละผมได้ใช้เวลากับการ สะสมไมล์ดีกว่าเออเพราะว่า motovlog สำหรับจิ๊ดเนี่ยมุมมองของจิ๊ดเนี่ยมันเป็นการเก็บประสบการณ์ต่างๆที่เราใช้ไมล์คันนี้ซึ่งจิ๊ดใช้ Suzuki GSX-R หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ คันนี้มาประมาณตอนนี้เจ็ด ตอนนี้ เจ็ดหมื่น กว่าโลแล้วครับผมรถอายุประมาณ หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะตอนนี้นะครับผมณปัจจุบันนี้นะครับผมปี สองพันยี่สิบห้านะครับผมเพราะว่าจิ๊ดออกมาก็ประมาณ หกเจ็ด ปีได้แล้วแหละก็เรียกว่าใช้งานอย่างคุ้มค่านะผมไม่ว่าจะลงสนาม ขี่ขับขี่ในเมืองออกทางไกลทำงานนะครับแล้วก็ลุยมาอย่างเต็มที่แล้วก็ไปจนถึงขนาดออกทริปทางไกลเนาะซึ่งคันนี้ ตอนนี้คันนี้ที่ไปไกลสุดก็คือเชียงใหม่ หรือดอยสุเทพนะครับคันนี้คือกรุงเทพดอยสุเทพเนี่ยคันนี้ไปมาแล้วครับผมไปทั้งกลับขับขี่ทั้งสองทั้งแบบ สอง stage เลยทั้งไปทั้งกลับนะครับผมในคันเดียวนะครับไม่ได้แบบมีการ สไลด์หรืออะไรทั้งนั้นเราก็ขับขี่ไปเรื่อยๆนะครับผม จนได้กลับมาแล้วก็อาจจะมีแผนในรอบนี้ว่าอยากจะไปทางโซนเขาค้อนะผมหลังจากที่จบ การเรียน take course ประมาณสี่เดือนเนี่ยประมาณเดือนหน้านะครับเดือนกันยาเนี่ยประมาณต้นหรือกลาง กันยาเนี่ยจิ๊ดก็จะเริ่มจบ คอร์สที่เรียนแล้วนะครับผมจิ๊ดก็อาจจะแบบมี แบ่งงบสักก้อนสองก้อนนะครับผมไป เขาค้อนะครับผมว่าอยากจะไปเขาค้อไปเสพ route เขาค้อ circuit กันบ้างนะผม route สิบสองนั่นเองนะผมซึ่งเป็นสายสปอร์ตที่เรียกว่า ก็อยากเสพโค้งเหมือนกันเนาะเราก็อยากจะไปไหนๆเราก็เคยทะลุจุดจากที่เสพเขาค้อที่ทางเหนือมาแล้วเราก็ตอนนี้อยากจะไปทางโซน พิษณุโลกกันบ้างไปทางเพชรบูรณ์กันบ้างนะครับผมเราก็อยากจะแบบ ไปดูเขาทางเส้นนั้นไปดูทางวิวไปดูเขาเรียกว่าอะไรอะไปเล่นโค้งดีกว่าเนาะแต่ขับขี่อย่างปลอดภัยนะต้องบอกว่าจิ๊ดจิ๊ดขับขี่แบบปลอดภัยนะผมแต่แค่ว่าเรารู้สึก อยากจะมีโอกาสในการได้ feeling เขาทางเพชรบูรณ์บ้างนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าอยากจะลอง ไปดูนะครับผมเพราะที่นั่นก็จะมีแบบ ก็จริงๆก็มีเป้าหมายที่สองก็อยากได้รูปด้วยแหละครับผมอยากมีรูปนะครับผมกับ ทางช่อง Autobike ที วี นั่นเองนะครับผมอยากจะได้รูปนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรเลยอยากได้รูปนั่นเองนะครับผมก็เลยคิดว่า เอออาจจะลอง ไปดูนะครับผมอยากจะไปลองแบบขี่ขี่ทางเส้นนั้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมมันก็ใกล้เหนือนะที่จริงมันก็ใกล้เหนือแต่ว่าตอนที่จิ๊ดวิ่งไปเหนือรอบนั้นนะจิ๊ดไม่ได้วิ่งทาง ทางพิษณุโลกจิตไปวิ่งทางกำแพงเพชร แล้วก็ตีขึ้นไปนะครับผมก็เป็นกำแพงเพชรไปตากนะครับผมไปลำปางโซนลำพูนเชียงใหม่แบบนี้จิตวิ่งเส้นนี้ จิตวิ่งลาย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 ลูปนั้นพอดีก็เลยทำให้ ไม่ได้ผ่านพิษณุโลกนะครับก็ตอนนั้นก็แอบเสียดายอยู่เหมือนกันแต่ว่าทางเส้นที่จิตบอกตอนต้นว่ากำแพงเพชรแล้วแยกไปตากเนี่ยไปลำปางไปลำพูนนะเส้นนี้ก็จะไปเจอเส้นดอยขุนตาลซึ่ง ขี่สนุกมากตอนนั้นถนนดีเรียกว่าจิตโชคดีมากๆได้ไปไปเส้นเหนือแล้วถนนดีเนี่ยโอ้เรียกว่าเสพโค้งแบบเสพโค้งได้อิ่มๆแบบจุกๆเรียกว่าชอบมากๆนะครับผมก็เรียกว่า รอบนี้นะผมกลับมาเป็นคลิปยาวแล้วนะครับผมยังไงก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ JRR Rider ด้วยครับหรือว่า JRR นั่นเองนะครับผมยังไงขอฝากด้วยครับผมกับผู้ชายขี่ซูนะครับผมใส่หมวกชักนะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม